ไม้เท้าไปร่วมงานบวชของพระใหม่ในวันที่หก ไม้หนึ่งเป็นไม้ขนุน ไม้ที่สองเป็นไม้ประดู่ ตัวสีแดงเป็นไม้ประดู่ ตัวสีน้ำเงินเป็นไม้ขนุน เป็นไม้มงคลที่ผู้คนนิยมเอามาเป็นไม้มงคลที่หายาก อันนี้เป็นแก่นขนุน แก่นขนุนนี้ร้อยต้นถึงจะมี หรือพันต้นถึงจะมีต้นหนึ่ง นี้เป็นแก่นขนุนที่มีอายุร้อยปีขึ้น จึงจะได้นำมาทำเป็นไม้เท้า ไม้ประดู่ก็ต้องเป็นไม้ที่แข็งแกร่ง มีอ่ามีแข็งแกร่ง ไม่หักง่าย ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญร่วมกัน